สวัสดีครับพวกผมแทน Easy Go วันนี้ผมจะมารีวิวการขึ้นรถไฟ Maglev นะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ตามผมมาเลยครับครับเดี๋ยวเราเดินทางไปขึ้น Maglev กันเลยนะครับทุกคนตามผมมาเลยครับ
จะไปไหนกันนะครับ
Maglev ครับ
อ่า เราไปขึ้น Maglev กันเลย Let's go เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะไปขึ้น นี่นะครับ รถไฟ Maglev นะครับ มีทั้งรถไฟ Maglev Metro แล้วก็ รถไฟอันนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ไปทางนี้ครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปขึ้น Maglev ตอนเวลาหกโมงเอ้ยขอไปครับเจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับ แล้วอันนี้นะครับ Airport Bus นะครับ เดินไปทางทางนี้นะครับ Airport Bus ใครที่เป็นแอปไป Airport Bus นะครับ ส่วน Maglev นะครับ เดินตรงไปตรงนี้เลยครับ ไปกันต่อเลยครับ และตรงนี้นะครับก็คือตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติของรถไฟ Maglev นะครับ หรือคุณจะซื้อกับพนักงานก็ได้นะครับ แต่ต้องมี boarding pass ด้วยนะครับ
Three person Three person.
เนี่ยทุกคนคือตั๋วขึ้นรถไฟ Maglev นะครับ
อ่าโอเค
เนี่ยทุกคนนี่ครับรถไฟ Maglev เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟ Maglev กันเลยครับ Let's go คือทางเข้ารถไฟ
แล้วตรงนี้ครับ
Maglev นะครับทุกคนและนี่นะครับก็คือโมเดลรถของรถไฟ Maglev นะครับ ที่เราจะขึ้นกันวันนี้นะครับทุกคน ก็ความรู้สึกนะครับก็เร็วมากครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมและก็ของคุณพ่อนะครับ แล้วก็ของคุณแม่ด้วยนะครับ ที่ขึ้นรถไฟ Maglev บอกความรู้สึกหน่อยครับ
ตื่นเต้นครับ
บอกความรู้สึกหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ การขึ้นครั้งแรก เร็วมากใช่ไหมครับ ก็นี่ครับทุกคนก็คือรถอันนี้นะครับ เร็วมากนะครับ รถไฟ Maglev ของเซี่ยงไฮ้นะครับ ใครก็ตามนะครับที่จะมาเซี่ยงไฮ้นะครับ ไม่ได้มาขึ้นรถไฟ Maglev เหมือนมาไม่ถึงเมืองเซี่ยงไฮ้นะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแทน Easy Go แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ